สวัสดีครับพี่น้องประชาชนทุกท่าน กระผมนายสายชน รักน้ำ ฝ่ายบริหารจัดการน้ำ ส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษา สำนักงานชลประทานที่ เจ็ด ขอนำเสนอรายการ สถานการณ์น้ำในเขตพื้นที่สำนักงานชลประทานที่ เจ็ด เป็นรายการที่จะมารายงานสถานการณ์น้ำต่างๆที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์อุทกภัย หรือสถานการณ์ภัยแล้ง และสถานการณ์น้ำฝนสะสม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่อยู่ในเขตพื้นที่สำนักงานชลประทานที่ เจ็ด ครับ สถานการณ์น้ำฝนในเขตสำนักงานชลประทานที่ เจ็ด ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาของวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จนถึงเวลา เจ็ดนาฬิกาวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากสถานีตรวจวัดมีฝนตกในพื้นที่เฉลี่ย เจ็ดจุดศูนย์สี่ มิลลิเมตร ตามจังหวัดต่างๆ ดังนี้ จังหวัดอุบลราชธานี มี ยี่สิบห้า อำเภอ มีปริมาณฝนตกในพื้นที่ สิบสาม อำเภอ ปริมาณฝนสูงสุด สามสิบเอ็ดจุดสี่ มิลลิเมตร ที่อำเภอเดชอุดม จังหวัดยโสธร มี เก้า อำเภอ มีปริมาณฝนตกในพื้นที่ สาม อำเภอ ปริมาณฝนสูงสุด ยี่สิบหกจุดห้า มิลลิเมตร ที่อำเภอไทยเจริญ จังหวัดอำนาจเจริญ มี เจ็ด อำเภอ มีปริมาณฝนตกในพื้นที่ หนึ่ง อำเภอ ปริมาณฝนสูงสุด ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตร ที่อำเภอเมืองอำนาจเจริญ จังหวัดมุกดาหาร มี เจ็ด อำเภอ มีปริมาณฝนตกในพื้นที่ หก อำเภอ ปริมาณฝนสูงสุด ยี่สิบหกจุดสี่ มิลลิเมตร ที่อำเภอดงหลวง จังหวัดนครพนม มี สิบสอง อำเภอ มีปริมาณฝนตกในพื้นที่ ห้า อำเภอ ปริมาณฝนสูงสุด สี่สิบจุดเจ็ด มิลลิเมตร ที่อำเภอศรีสงคราม สถานการณ์น้ำภาพรวม สำนักงานชลประทานที่ เจ็ด ประจำวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปริมาณน้ำฝนสะสมในเขต สำนักงานชลประทานที่ เจ็ด ตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงปัจจุบัน หกร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดหนึ่ง มิลลิเมตร ปริมาณน้ำรวม หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสี่จุดหนึ่งสี่ ล้าน ลูกบาศก์เมตร คิดเป็น ห้าสิบหกจุดแปดสอง เปอร์เซ็นต์ สามารถรับน้ำได้อีก หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปดจุดแปดศูนย์ห้า ล้าน ลูกบาศก์เมตร เขื่อนสิรินธร มีความจุปัจจุบัน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่จุดสี่สอง ล้าน ลูกบาศก์เมตร คิดเป็น ห้าสิบหกจุดหนึ่งหก เปอร์เซ็นต์ อยู่ในการดูแลของการไฟฟ้าฝ่ายผลิต สถานการณ์น้ำท่าในเขตสำนักงานชลประทานที่ เจ็ด หนึ่ง แม่น้ำโขง มีระดับน้ำลดลง คิดเป็น ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของความจุลำน้ำ ต่ำกว่าระดับของตลิ่ง สี่จุดสี่สาม เมตร สอง แม่น้ำชี มีระดับน้ำลดลง เจ็ดสิบหกจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของความจุลำน้ำ ต่ำกว่าระดับของตลิ่ง ห้าจุดศูนย์สี่ เมตร สาม แม่น้ำมูล มีระดับน้ำลดลง คิดเป็น หกสิบแปดจุดหกห้า เปอร์เซ็นต์ ของความจุลำน้ำ ต่ำกว่าระดับของตลิ่ง สามจุดห้าสาม เมตร สถานีวัดน้ำท่า เจ็ด ปัจจุบันอยู่ที่บวก หนึ่งร้อยแปดจุดสี่เจ็ด เมตร รอทก ลดลงจากเมื่อวาน ศูนย์จุดศูนย์สอง เมตร อัตราการไหลอยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบแปดจุดหกศูนย์ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ขอให้พี่น้องประชาชนทุกท่าน เฝ้าติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิด สำหรับพี่น้องประชาชนท่านใดต้องการให้สำนักงานชลประทานที่ เจ็ด หรือกรมชลประทานช่วยเหลือสามารถติดต่อที่กรมชลประทานใกล้บ้านท่าน หรือสายด่วนกรมชลประทาน หนึ่งสี่หกศูนย์ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ฝ่ายบริหารจัดการน้ำ ส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษา สำนักงานชลประทานที่ เจ็ด รายงาน